น้องพิมพ์อ่ะกินนมค่ะลูก
ค่ะแคมูล ขอบคุณค่ะแคมูล อร่อย
โอ้ย
แคมูลคะ
อะไรคะลูก
แคมูลเป็นอะไรของแคมูลคะเนี่ยแคมูลมีอะไรเล่าให้เด็กจิ๋วฟังได้ค่ะ
โอ้ยมันก็เรื่องงานนะลูกหนูไม่เข้าใจหรอกหนูเป็นเด็ก
แหม แคมูลเรื่องงานแต่ว่ามันก็ต้องบอกลูกไหมคะอะช่วยได้ช่วยไม่ได้ไม่รู้แต่ลองเล่ามาเถอะค่ะแคมูล
ก็อย่างนี้ค่ะลูกร้านคาเฟ่เราที่เปิดใหม่อ่ะมันขาดทุนนะคะเนี่ยผู้จัดการเขาส่งแบบบัญชีมารายรับรายจ่ายนะโอ้โหดูแล้วมันขาดทุนน่ะจะเจ๊งแหละไม่เจ๊งแหละแล้วแม่ก็เลยกลุ้มใจอ่ะ
ผู้จัดการร้านนี่ไว้ใจได้ไหมคะแคมูลคนนี้ค่ะ
ก็ไว้ใจได้นะเพราะว่าเขาจะทำบัญชีให้แม่อย่างละเอียดเลยแม่ตรวจบัญชีดูมันก็ถูกต้องแล้วนะแต่ว่าทำไมมันขาดทุนน่ะสิ
แคมูลหนูว่ามันชักจะยังไงยังไงอยู่นะคะ
ใช่แม่ว่ามันแปลกๆมากเลยเนี่ย ทำยังไงดีนะ
แคมูลหนูคิดออกแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกค้าวันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ อืม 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 เอ้ามองอะไรเล่าลูกค้าไปแล้วไปเช็ดโต๊ะเลยสิไป เออ อันนี้เธอล้างจานไปเลยนะแล้วล้างเร็วๆด้วยล่ะลูกค้ามาเออเข้าใจไหม อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะคือร้านเรานะคะมีเมนูนมนะคะนม
ไม่ต้องเลยค่ะ
ฮะ
คือว่า
อะไรคะ
คือหนูไม่ได้มาทานอาหารค่ะ
อ้าว ไม่ได้มาทานอาหารแล้วมาทำอะไรอะหนู
คือ หนูมาสมัครงานค่ะ
สมัครงานเหรอ ฉันมีพนักงานอยู่แล้วฉันไม่รับ
ก็ รับสักเพิ่มสักคนหนึ่งไหมอะคะคือหนูทำงานเก่งนะคะ
เออก็บอกว่าไม่รับไงไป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 
แต่ ค่าตัวหนูถูกนะคะ
ไปไปไปฮะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ค่าตัวหนูถูกค่ะหนูขอแค่วันละ50ก็พอค่ะ
ฮะ50ของฉัน100ก็ว่าถูกแล้วนะ
โหเจให้ค่าจ้างเด็กวันละ300อันนี้50 100โอ้โห ส่วนต่างอะกำไรเห็นเห็น
ตกลงว่าไงคะพี่จะรับไหมคะถ้าไม่รับหนูไปก่อนนะคะ
รับก็ได้
งั้นหนูขอเริ่มงานวันนี้เลยนะคะ
อ๋อวันนี้เหรออ๋อได้
ขอบคุณมากค่ะ
มา นี่เลยเธอดูแลเพื่อนด้วยเด็กใหม่เนี่ยเดี๋ยวเอาเตรียมให้ใส่แล้วก็หางานให้ทำเลย เอ้ยเธอลูกค้ามาแล้ว
ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
เมนูของทางร้านเรานะคะ ก็จะมีนมสดเย็นชื่นใจค่ะ แล้วก็จะมีนมปั่นนะคะ แล้วก็จะมีพุดดิ้งนมสดด้วยค่ะ มีทั้งรสช็อกโกแลตและกลิ่นสตรอเบอรี่เลยนะคะ
อืม สบายแล้วเรา
ตกงานแน่เรา โห น่าสนใจ
อ๋ออ่ะและที่สำคัญนะคะร้านเราเนี่ยใช้นมโฟร์โมสต์ UHT
ค่ะ นี่ค่ะ นอกจากอร่อยแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์อีกมากด้วยค่ะ มีโอเมก้า 369 และวิตามิน B12 ที่เพิ่มขึ้น 4 เท่า ช่วยการทำงานของระบบประสาทและสมอง และยังมีแคลเซียมสูงช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง คุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ ช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตเนี่ยก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เพราะทำจากโกโก้แท้ 100% ส่วนกลิ่นสตรอเบอรี่เนี่ยก็หอมชื่นใจมากเลยค่ะ
หู ฟังแล้วน่าทานมากเลย
อ่ะงั้นคุณลูกค้าคะ เชิญดูสินค้าในตู้ก่อนนะคะ เชิญค่ะ
หลบหลบหลบ
นี่ค่ะคุณลูกค้าพุดดิ้งของทางร้านเราอ่ะแล้วก็ทางร้านเราเนี่ยค่ะทำสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ
หู น่ากินจังเลย งั้นเอาพุดดิ้งช็อกโกแลตกับนมเย็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวเชิญนั่งรอที่โต๊ะก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปเสิร์ฟให้ค่ะ
อืมเก่งกว่าฉันอีก
ได้แล้วค่ะคุณลูกค้า นมเย็นกลิ่นสตรอเบอรี่และพุดดิ้งรสช็อกโกแลตค่ะ
หู น่ากินจังเลย
เชิญรับประทานให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า
หืม อร่อยจังเลย หอมชื่นใจ หืม พุดดิ้งก็อร่อย
เชิญรับประทานให้อร่อยค่ะคุณลูกค้า อ้าวลูกค้ามาอีกแล้ว สวัสดีค่ะคุณลูกค้ายินดีต้อนรับค่ะ จะรับอะไรดีคะ
โอ้ยขายดีจริงๆเลยวันนี้ อืมรวยแน่ เรา
ไม่เข้าใจจริงๆเลย ลูกค้าก็เยอะ ดูไม่มีอะไรผิดปกตินี่ ทำไมแม่ถึงบอกว่ามันขาดทุนนะ
หืม น้อง
ค่ะคุณลูกค้า
เก็บตังค์
อ๋อ ทั้งหมด 75 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะรอเงินทอนสักครู่นะคะคุณลูกค้า คุณผู้จัดการคะ 75 บาทค่ะ ทอน 25 บาทค่ะ
อ่าโอเค25 บาทนะ อ่ะ25 บาท
ขอบคุณค่ะ
อืม
อ๋อคุณ
ถอนตังค์สิโอ้ย
ขอบคุณมากนะคะวันหลังเชิญอุดหนุนใหม่นะคะ น้องๆเก็บตังค์ค่ะคุณลูกค้า ของคุณลูกค้า120 บาทค่ะ
นี่120
ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า
ขอไปสิทธิ์ด้วยนะอย่าลืม
อ๋อได้ค่ะคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ คุณผู้จัดการคะ 120พอดีค่ะ
ฮะ อ่าโอเค
ลูกค้าขอใบเสร็จค่ะ
ฮะ เอางี้นะเดี๋ยวไปบอกคุณลูกค้านะว่าเครื่องพิมพ์ใบเสร็จอะเสียไป
เดี๋ยวนะคะผู้จัดการ
ฮะ
แต่ว่าเครื่องพิมพ์ใบเสร็จเราไม่ได้เสียนี่คะทำไมผู้จัดการทำแบบนี้ล่ะคะ
เอาฉันบอกว่าเสียก็เสียเถอะนะไปบอกลูกค้า
แต่มันก็เห็นอยู่นี่คะว่ามันไม่ได้เสียทำไมผู้จัดการทำแบบนี้ล่ะคะ
โอ้ยเนี่ยถ้าเธออยากทำงานต่อนะเธอก็เงียบๆได้ไหมอย่าพูด
ไม่ได้นะคะผู้จัดการทำไมผู้จัดการทำแบบนี้ล่ะคะทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะแล้วหนูเห็นนะคะว่าเงินที่ได้จากลูกค้าเนี่ยค่ะผู้จัดการเนี่ยไม่เอาใส่เก๊ของร้านแต่ว่าใส่เสื้อตัวเองอะค่ะ
อืมมันจะมากเกินไปแล้วนะหนู นี่ฉันอะจะบอกเธอไว้ให้นะถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบเนี้ยมันอะก็ไม่ก้าวหน้าไม่รวยแล้วนี่ถ้าเกิดเธออะยอมร่วมมือกับฉันนะฉันอะจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้
ได้ผู้จัดการรอแป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อเจ๊สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้มาดูร้านด้วยตัวเองเลยเหรอคะอุ๊ยวันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะหนูดูแลอย่างดีเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะเจ๊แบบไม่ค่อยมีลูกค้าเลยค่ะ เอ้านี่แล้วหนูมายืนอยู่ทำไมเนี่ยไปไปคิดว่าออกไปแล้วเนี่ยโอ้โหอ๋อเจ๊คะอันนี้คือเด็กที่มาสมัครงานนะคะแต่ว่าหนูอ่ะไม่รับไว้ค่ะไปไปไป
ความจริงแล้วเนี่ยหนูไม่ใช่เด็กเสิร์ฟแต่เป็น ลูกเจ้าของร้าน
เออเออเออ <laughs> เล่นอะไรของเธอเนี่ยฮะเล่นอะไรของเธอ
ไม่ได้เล่นอะไรทั้งนั้น นี่คือลูกสาวคนเดียวของฉันเอง และฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
หุยต้องขอโทษด้วยนะคะคุณผู้จัดการ
โอ้โห ไม่น่าล่ะขายซะเก่งเลยลูกเจนี่เองเออ คือเจ๊คะคือจริงๆแล้วคือว่าหนูจำเป็นจริงๆอะค่ะเพราะว่าแม่หนูอะค่ะป่วยค่ะแล้วก็น้องอะต้องเข้าโรงเรียนแล้วค่ะแล้วก็หนูอะจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆอะค่ะอ๋อเจ๊คะแล้วก็หนูอะค่ะเพิ่งทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกเองนะคะ
ไม่ว่าจะทำครั้งแรกครั้งสองครั้งสามก็ไม่ได้ทำครั้งเดียวก็ไม่ได้ฉันไม่ให้โอกาสเธอแล้วแบบนี้เธอไม่ซื่อสัตย์ใช่เธอจะออกไปดีๆหรือให้เรียกตำรวจคะ
ไล่ออก อ๋ออ๋อเจ๊คะแล้วถ้าเกิดหนูออกอะแล้วเจ๊จะให้ใครมาเป็นผู้จัดการล่ะคะ
นี่
เออ
อ่ะเธอมานี่เลยเธอมานี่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 ไงนี่ต่อไปนะเจ๊จะให้เธอเป็นผู้จัดการร้าน
ฮะ
ขอบคุณนะคะเจ๊
ฮะ
ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
อ่ะส่วนเธอ
สวัสดีค่ะคุณผู้จัดการ
ถ้าไม่ออกไปดีๆฉันจะเรียกตำรวจแล้วนะ
อ๋อไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยว เงินที่แอบไว้ในเสื้อ
เงิน
เขาไว้ตรงไหนลูก
ตรงนี้ค่ะ
เอาออกมาหมดยังหมดยัง
โอ้โห
ครบค่ะ
หมดแล้วค่ะเจ๊
อ่ะไปเลยค่ะ
เชิญค่ะคุณผู้จัดการคนเก่า
เก่งมากเลยลูกฉลาดหลักแหลมที่สุดนี่คิดแผนช่วยแม่ได้แล้วก็ช่วยร้านแห่งนี้ไว้ได้นะไม่งั้นนะต้องเจ๊งตั้งแต่เปิดได้ไม่นานแน่ๆเลยอ่ะแหมภูมิใจในตัวลูกมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แน่อยู่แล้วค่ะแม่